เดี๋ยว
แพ็คของ อันนี้เรามาแพ็คของกันนะคะ
อ่าฮะ แพ็คได้อะไรบ้างคะวันนี้ส่งอะไร ส่งชุด
ส่ง
ครีม
ครีม
ครีมอะไร
แล้วก็
เซรั่ม
เซรั่มค่ะ
ส่งครีมแล้วก็เซรั่มค่ะ
อันนี้อะไร
มีครีมกันแดดจ้า
ครีมกันแดดนะคะ
มีครีมกันแดด มีเซรั่ม มีครีมทาผิว
และอันนี้คือ
คอลลาเจนค่ะ
คอลลาเจน
วันนี้น้องไข่มุกกำลังแพ็คของอยู่นะคะ ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เราจะมา แล้วมีคนจะมาซ่อมเน็ต
คอลลาเจนมีกี่ซองอะคอลลาเจน
เพราะเน็ตเราไม่ดี
เดี๋ยวถามก่อนคอลลาเจนมีกี่ซองคะ
หลายช่อง
หลายซองเลย แม่ค้าน้อยจ้า มาซอยอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีจ้าสวยๆก่อนเร็วๆ
สวัสดีจ้า
นี่ได้หม้อมินิด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะแกะให้ดู
ว้ายไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะลูกไม่ต้องแกะ
เดี๋ยวเรา
ของเราก็มีเดี๋ยวค่อยแกะวันหลัง อุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยด้วยเด้อค่ะ สนใจครีมบำรุงผิวหน้าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
เป็นน้องลูกเป็ดอย่างนี้นะคะ
ค่ะน้องเป็ดน่ารักน่ารักจ้ะ
นี่
น่ารักค่ะ น้องเป็ดน่ารัก
เป็นหม้ออย่างนี้เลย
เป็นหม้ออย่างนี้น่ารักน่ารักสวัสดีจ้าก่อนเด้อสวัสดีค่ะ
จ้าน้องเป็ดเนี่ย
เป็ดน่ารัก สนใจสอบถามได้เด้อ